สวัสดีครับ จากช่องกินเที่ยวไปวันๆนะครับ วันนี้จะพามา รีวิวร้าน Kfc นะครับ ครับ เป็นร้าน Kfc บริเวณหน้าด่านพรมแดนแม่สายนะครับ เพิ่งเปิดใหม่นะครับ เพิ่งเปิดเมื่อประมาณ ราวๆเดือนธันวาคม 2566 ครับ ผมก็ลองมาทานดูนะครับ วันนี้ ภายในร้านก็ กว้างขวางนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ตอนแรกๆมาก็ยืนรอนะครับ กว่าคนจะ ออกไปบ้างแล้วนะครับ อยู่ติดกับ ด่านพรมแดน อำเภอแม่สายนะครับ ด่านพรมแดนแห่งที่1นะครับ พอข้ามด่าน ถ้าเกิดเราอยู่ฝั่งพม่าข้าม มาฝั่งไทยก็อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เดินประมาณ 5 ก้าวก็ถึง ร้าน Kfc ร้านนี้เลยนะครับ ผมก็สั่งเป็น ไก่กรอบ ไก่นุ่มนะครับ ไก่กรอบรอไม่ไหวนะครับ นานนะครับ ก็เลยสั่งไก่นุ่มไปนะครับ ก็ได้ครับ เป็นอกไก่นุ่มนะครับ นี่ครับ กินกับซอสไก่นุ่มนะครับ เป๊ปซี่รีฟิลนะครับ เติมไม่อั้นนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็น ธนาคารทหารไทยนะครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น Kfc แล้วครับ ขายดีกว่านะครับ เป็นความจริงเป็นตึกตั้ง 3-4 ชั้นนะครับ แต่เขาทำชั้นเดียวตรงนี้นะ ความจริงน่าจะทำสัก 2-3 ชั้นก็ได้นะครับ นี่ครับพอออกจาก Kfc มาปุ๊บ ร้าน Kfc ปุ๊บ ตรงนั้นก็เป็นด่านพรมแดน แม่สายเลยนะครับ ข้ามไปพม่าได้เลยนะครับนี่อยู่ใกล้แค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนคืนนะครับ ผมมาปั่นจักรยานเล่นนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนคืนก็สัก 6 โมงทุ่มหนึ่งนะก็ยังขายอยู่นะครับ นี่มีตัวหนังสือภาษาพม่าด้วยนะครับ เพราะว่าคนฝั่งนู้นมาทานเยอะเหมือนกันนะครับ บริเวณนี้ นี่ครับ ตรงหน้าด่านพรมแดนเลยเดิน 5 ก้าวถึงเลยนะครับ เรียนเชิญนะครับใครไม่เคยลองมาลองนะครับ Kfc เหนือสุดแดนสยามนะครับ ที่แม่สายจังหวัดเชียงรายครับขอบคุณครับ